วันนี้เราจะเอาวิธีย้ายวงปูนวงบ่อใหญ่ๆแบบนี้ด้วยแรงผู้หญิงเราคนเดียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราย้ายกันแบบไหนค่ะ ขั้นแรกเลยเราก็จะไปหาไม้กลมๆเกลี้ยงๆมาก่อนเช่นไม้ไผ่ ที่แน่นๆแข็งแรงหน่อยนะคะ เอามาวาง2อันคู่แบบนี้ค่ะ เราจะเลื่อนเคลื่อนย้ายไปทางไหนเราก็จะเอาไม้ไผ่วางไปทางนั้นนะคะ แล้วก็หาเหล็กมานะคะ เหล็กแข็งๆหน่อย เอามางัดขึ้น แล้วก็ เอาไม้ไผ่เนี่ยใส่เข้าไปใต้กระถางปูนวงปูนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่เข้าไปซุกเข้าไปลึกๆให้ตลอดเลยนะคะ แล้วส่วนปลายเนี่ยเราก็จะวางในตรงไปทางที่ที่เราจะเคลื่อนย้ายวงปูนนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้เหล็กนะคะเนี่ยงัดให้วงปูนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนไม้นะคะ ขึ้นไปอยู่บนไม้ พอเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะลื่นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ งัดงัดงัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขาเคลื่อนไปตามไม้ลำไม้ไผ่ทั้งคู่ที่วางอยู่ นะคะ เราจะให้เขาไปทางไหนเราก็จับไม้โยกไปทางนั้นนะคะ ไม้ไผ่ที่รองอยู่ข้างๆฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เรางัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะไป ถึงที่ที่เราจะต้องวางนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ การเคลื่อนย้ายวงปูนวงบ่อแบบที่ทำคนเดียวนะคะ บางทีเราก็ ต้องทำคนเดียว เพราะว่าเราจะรอให้ใครมาช่วยหรือมาทำให้ ก็ยากลำบากนะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราทำเองได้เราก็ทำนะคะ แล้วเราก็มีวิธีมีตัวช่วยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุ่นแรง ของเรา นายไอเดียก็ขอ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ที่จะได้ทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้ เคลื่อนย้ายวงปูนนะคะ เพื่อจะเอาพื้นที่ตรงนี้ใช้งานนะคะ ก็เลย ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ทำสวนหรือว่าอยู่บ้านนะคะ ที่ เราไม่ได้มีแรงงาน เราใช้แรงงานของตัวเราเองนะคะทำได้นะคะทำเองค่อยๆทำนะคะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ นี่เลยค่ะ เราย้ายไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ย้ายจากตรงนี้เอาไปไว้ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่เพื่อที่จะตักน้ำรดต้นไม้ของเรานะคะ เรียบร้อยแล้ว